Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม The Walking Zombie 2 นะครับผม ก็กลับไปเข้ามาแล้ว <laughs> ก็เมื่อวานผมไม่ได้เล่นนะครับผมไม่มีเวลานะวันนี้ล่ะ <laughs> ฉันจะดวลเดือดกับพวกเราซอมบี้ทั้งหลายแต่ก่อนที่จะดวลเดือดต้องซื้อสมุดสักเล่มหนึ่งก่อนนะผมอุ้ยสองเล่มเลยจิตใจเรามันได้ไงโอเค แล้วก็ต้องซื้ออะไรไปกินหน่อยไหมไม่ต้องนะเพราะว่าผมทรัพยากรมากมายนะผมอ่ะก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะสำหรับตรงนี้ <laughs> สำหรับตรงนี้ก็คือร้านค้าพอปะวันนี้ผมตั้งใจจะจัดเลยนะที่จะไม่ทำภารกิจนะวันนี้ <laughs> เราลืมเรื่องซีเรียสกันไปบ้าง วันนี้ผมจะไป ตามล่าหาสมบัติวันพีซในตำนานกันนะครับผมโอเค <laughs> นี่มันไม่ใช่เกมโจรสลัดนี่มันเกมซอมบี้แต่ว่ามันก็มีแผนที่สมบัติอยู่ยังไงล่ะโอเคผมก็เปิดไปหนึ่งอันแล้วนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าแผนที่สมบัติในนอร์ททาวน์เนี่ยมันจะมีซอมบี้เฝ้าอยู่เยอะไหมมันจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะแล้วเราจะได้เงินหรือได้อะไรกันแน่นะครับผมมากมายหรือเปล่าไปเราไปลุยกันเลยดีกว่านะสำหรับวันนี้นะ <laughs> อุ้ยไม่มีอะไรฝางเลยอ่ะโอ้โหก่อนที่ผมจะแบบว่า ยังไงอะไปล่าสมบัตินะครับผมก็แบบว่าเปิดได้เป็นพันแล้วนะผม <laughs> ให้อุ้ยมันหลบพอดีแหมแม่บ้านประชาชีนี่ไม่ธรรมดาแล้วนี่มันมาที่ไหนวะเนี่ยก็ไม่สนใจนะผมไม่ว่าจะมาที่ไหนก็แล้วแต่เราพร้อมบวกทุกคนผมเห็นไอ้ตัวใหญ่อยู่ตรงนั้นแวบๆนะผม เผื่อมีตู้เซฟอยู่แถวนี้นะไม่มีนะผม เล่นตัวใหญ่ก่อน ใจเรามันได้ไงเราต้องกดตัวใหญ่ก่อนโอเค <laughs> มือแม่งไม่นิ่งเลยทีเดียวตัวละครเรานะผม มันขยับตามการหายใจหรือเปล่าผมว่ามันขยับหน่อยๆนะเห็นไหมมันขยับมันไม่อยู่นิ่งนะผมเราต้องกดไว้นิ่งๆนะโอเคไม่อึดมาก เล็งตัวนี้โอเคอุ้ยได้กระป๋องเลือดโอเคเจ้าจำสุดๆอ๋อมาตรงที่ ยังไงอะต้องเรียกว่าตรงที่ไอ้ด็อกเตอร์กับไอ้โจรมันขนไอ้นี่กันนะผม สารกัมมันตภาพ ก็เป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะผมโอเค ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกผมคิดว่าโรงไฟฟ้าธรรมดานะครับแต่เมื่อมันเห็นมันขนนิวเคลียร์กันไง สารกัมมันตภาพกันนะครับผมก็เลยรู้ว่านี่คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะผมโอ้ยฉิบหายแล้วยิงบ้าอะไรเนี่ยไม่ได้โดนเลยเอ้ามันหลบอีก <laughs> มันหลบเดินกลับอะบ้าที่สุดนะครับ ผมก็ลืมดูราคาของแผนที่ไปนะครับผมเพราะว่า ในแผนที่ของแผนที่สมบัติในแต่ละแผนที่นะครับมันก็จะมีราคาของมันใช่ไหมดังนั้นเวลาที่เรามาขุดสมบัติอะราคามันจะไม่ต่ำกว่าแผนที่ที่มันขายนะผม แปลว่ามันจะให้เราได้กำไรอะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้กำไรเยอะน้อยแค่ไหนนะผมมาทางนี้นะผมกับดักเพียบเลยทีเดียวโจรมันทิ้งเอาไว้ใช่ไหมกับดักพวกนี้ ฉันไม่กลัวใดๆทั้งนั้นอุ้ย ไม่ได้นะครับมาเก็บแผนที่สมบัตินี่เราต้องยิงซอมบี้ทุกตัวนะเพราะว่าซอมบี้จะ drop ของเยอะกว่าปกตินะผม มันก็เป็นเรื่องจริงเชื่อซิ นี่โอเค ยิงพลาดไปสะเอ้ยอยู่ตรงนี้เองเหรอเฮ้ยทำไมมันใกล้เองอะ <laughs> เรียกว่างงจะจัดเลยทีเดียวเปลี่ยนเป็นพั่วนะผม พั่วผมก็ยังใช้พั่วระดับแรกอยู่เลยขุดสิครับรออะไรล่ะวะโถ่เอ้ยลืมไปนึกว่ากดข้างๆขุด <laughs> action นี่ไงตรงคำว่า action นี่ไงลืมไปนะเพราะว่าเราถือไอ้นี่อยู่ ปืนลูกซองไงไม่ใช่ปืนลูกซองปืนไรเฟิล ก็มันมีขุดอยู่มันไม่ใช่มีขุดดิมีปุ่ม action อยู่ข้างๆมัน bug หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เราถือพลั่วนะเฮ้ยไม่ bug เพราะว่าเราไม่ขุดดินก็ได้ไงเอาพลั่วไปจ้วงซอมบี้ก็ได้นะผมลืมไปโทษเทไม่ได้ขุดนาน <laughs> เรียกว่าเรามันไม่ใช่พลขุดไงแล้วเราจะเจอไหมเนี่ยวันนี้ อาการนี้ โอ้ยผมใช้เวลาขุดอยู่ครึ่งวันนะครับผมฝ่าจะเจอสมบัตินะผมเอาไว้ ได้เงิน 4,200 นะผมได้กระสุนปืนได้ ได้แค่นี้ได้3อย่างมึงดูกูขุดดิ <laughs> โอ้ยกูขุดเกือบจะทั้งหลุมเลยทีเดียวบ้าที่สุดเลยนะผมโอเค ก็ <laughs> เอ้ยเหนื่อยใจเลยทีเดียวแต่ได้ 4,200 โอเคกลับดีฝ่านะครับผมกินพลังงานชีวิตแบบสุดๆเลยทีเดียวปะโถเอ้ยขุดอยู่เกือบ10 นาทีเลยนะครับผมโอ้ยมันได้อย่างเงี้ยเด้อย่างเงี้ยไม่พอค่าสมุดกูเลยทีเดียว <laughs> อ่ะ ขายของซะหน่อยไม่ได้แล้วว่ะอันนี้เราต้องเฮ้ยผมได้ปืนด้วยเนี่ย เจ๋วแจ่มสุดๆอ๋อไม่ได้ปืนดิอันนี้ปืนของเราเองปะโถเอ้ยลืมไปปืนที่ผมซื้อมานะผมก็ มันสลับกับไอ้นี่ไงสลับกับพั่วไงปะโถเอ้ยเราก็ นึกลืมไปโอเคก็ ขายเลยไม่ต้องใช้ แล้วก็ผมก็ได้เอาปืนลูกซองเอาไว้มา ติดตัวไว้ใช้นะเพราะว่าเผื่อไงเผื่อเผชิญหน้านะผม ใช้สมุดซะหน่อยโอเค <laughs> เผชิญหน้ากับซอมบี้ที่ลุมล้อมนะผมอ่ะก็ได้อาหารกระป๋องมานะก็ถือว่าดีเหมือนกัน ไปต่อกันนะครับ สำหรับการขุดแผนที่อันนี้ อีกอันหนึ่งมันจะได้ไม่รกกระเป๋าอ๋อ 3,000 นะผม 3,000 นี่คือราคาที่เราไอ้นั่นหรือเปล่าไปดูเจ้านู้นก่อนเจ้านู้นมีขายแผนที่นะผม ไปดูที่ว่า ราคาขายหรือเปล่า 3,000 ราคาที่มันรับซื้อเราหรือเปล่าหรือว่าราคาที่มันขาย วันนี้มันไม่มีแผนที่นะผม58,000สงสัยเราจะต้องซื้อมารัวกันซะหน่อยแล้วสำหรับกระบอกนี้นะใช้ลูกขนาด9 มม.นะผม โอเค9 มิลลิเมตรไปลุยกันต่อดีฝ่านะสำหรับการค้นหาสมบัติวันพีซในตำนาน ไปมันจะพาเราไปที่เดิมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะผมแต่ว่าไปที่ไหนเราก็ที่เดิม <laughs> น้ำมันไม่มีนะผมขอน้ำมันซะหน่อยแล้วก็ไปต่อ ยังไงฉันก็ต้องได้สมบัติอย่างแน่นอน ผมก็กลับมาที่เดิมนะครับแสดงว่าที่ขุดสมบัตินั้นมีที่เดียวนะผมโอเค ก็นึกว่าเมืองใหม่อาจจะมีหลายที่ไม่จริงโอ้ชิบหายแล้วยิงไม่โดนเอ้ยอะไรวะเนี่ยโกฝีมือตกจัดๆไม่ได้เล่นวันเดียวเป็นอย่างนี้ไปแล้วเหรอโอเคแต่ว่าถังระเบิดก็มีพร้อมเลยนะให้เราได้ใช้ระเบิดซอมบี้กันอย่างเมามันที่นี่ <laughs> โอเค แม่บ้านประชาชีนี่นะเรียบร้อยเราก็จะต้องมีซอมบี้เดินมาอีกใช่ไหมมีไอ้ตัวใหญ่ปะ ตัวใหญ่นี่เดี๋ยวหลบกันถ้าอยู่ใกล้เกินไปมันจะยิงเราได้โอเค นี่ยิงโดนหัวไหล่มันบ้าที่สุดเลยทีเดียวมันจะยิงเราละ ก่อนที่มันจะยิงเรานั่นยิงละยิงแน่ๆยิงแน่ๆวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนไม่ได้เลยมันเป็นสูตรเราต้องวิ่งถอยยิงไม่โดนหัวเลยอะบ้าที่สุดโอเคโดนหัวละแล้วก็โอ้โหมือไม่นิ่งเลยวะ ปล่อยให้มันยิงเราได้ยังไงเนี่ยโอเค ลูกหมดนะผมอันน่าหลบแบบสายฝาดิจิตอลดิจิตอลโอ้ไม่โดนอะไรวะเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้ยิงไม่โดนได้ไงโอเคเรียบร้อยไปต่อเฮ้ยสองหนุ่มบอยแบนด์โอเค ยิงให้หมด <laughs> อุ้ยได้ scav ทอง แจ๋วตรงนี้แหละบอกแล้วว่าต้องกำจัดซอมบี้ให้หมดนะผมแต่ผมยิงไม่แม่นเองโอเค โอ้โหลูกหมดอีกแล้วอะไรวะเนี่ยทำไมมันหมดเร็วเหลือเกินฮะ ประเด็นนี้มันต้องมีโอเคแล้วก็จะมีอยู่แถวๆนั้นอีกตัวหนึ่งป่ะ ไม่ใช่นะครับกับดักนะครับผมจะพูดว่า scav ไม่ใช่ไม่ใช่กับดักแล้วก็กับดักตรงนี้นะผมโอเค หมด ยังเหลืออีก2ตัว เดี๋ยวก่อนที่มันจะไปก่อกวนตอนที่เราขุดนะผม อีกตัวหนึ่งอยู่นะนักศึกษาโอเคเรียบร้อยทีนี้ก็ขุดทีนี้กูรู้แล้วต้องมาขุดแถวๆตรงนี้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 ดูตรงกลางไหม ตรงกลางแล้วนะผมขุด จัดไปจะจัดเอาตรงกลางนี่แหละ ขุดเข้าไป ที่ผมขุดทีแรกมันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะผมมันอยู่ข้างๆนะเรียกว่าแย่เลยทีเดียวทำไมมันแย่ปั่นป่วนอย่างนี้ <laughs> เรียกว่าขุดกันเป็นโอ้โห10 กว่านาทีอะพอจะขุดเจอนะผม มาขุดกันไป เฮ้ยเจอแล้วนะครับผมอันนี้เจอไม่ยากนะผมโอเคในที่สุดก็ได้แล้ว <laughs> ได้ที่พันแผลระเบิด เงิน 4,600 โอเค ได้เงินเยอะหน่อยนะครับ 4,600 นะผมโอเคกลับได้แล้ว <laughs> สองที่เลยทีเดียวแต่อันนี้ไม่คุ้มเท่าไหร่นะผมเพราะว่ามันของแถมมันได้น้อยเกินไปไงอ๋อมันแถมโจรรู้แล้วเข้าใจ <laughs> เดี๋ยวฉันจะใช้พวกนี่แหละจัดการกับพวกแกตายซะนี่นะนี่นะให้มันรู้กันไปว่าใครเก่งกว่ากันนี่นะพวกแทงแทงกันไป <laughs> มาอยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกใครเจ๋งกว่ากันมาชิบหายอย่างนี้กูตายก่อนพอดี <laughs> อย่างงี้สภาพนี้ตายก่อนพอดีโอเคมาจะเล่นกันก็ได้มึงยิงกูทำไมเนี่ยฮะมึงยิงกูทำไมเนี่ยโอ้ยติดออกไม่ได้หมามันกัดมันสตันด้วยนะผมโอเคสตันไม่สตันกูยิงตายมันอ่ะมึงด้วยโจรใช่ไหมฮะโอ้ย reload เหมือนกันหัวเราะใหญ่เลยหัวเราะใหญ่เลยมาหัวเราะใหญ่เลยโอ้โหมันยิงแม่นมากโอ้ยอึดมาก โอเคมีตัวเดียวหรือเปล่าวะหรือว่ามี2ตัวอุ้ยผมเพิ่งเจอโจร บนนี้ซึ่งเป็นคนนี้เป็นครั้งแรก ส่วนมากมันจะเป็นพวก กลุ่มโจรนะนี่มีคนเดียวนะเลี้ยงหมาไปเยอะเลยทีเดียว มันน่าจะเป็นหมาซอมบี้ที่มันเลี้ยงมาหมาซอมบี้จะไปเลี้ยงได้ไงแล้วบ้าเฮ้ย แต่มันเคยฝึกซอมบี้ไงจำได้ไหม <laughs> ซอมบี้น่ารักฝึกได้ด้วยอ่ะนะ เอ้ยโดนไป2อันแล้วจะคุ้มไหมเนี่ยแพงนะเฟ้ยอันนี้นั่นไงเรียบร้อยได้ระเบิดมือแก ผมได้ระเบิดมือเนี่ยบ่อยมากเลยนะผมมีอีกไหมเดี๋ยวจะกวาดให้เลี่ยมไม่ให้เหลือใดๆทั้งนั้น หรือว่ามีแค่ตรงนี้วะ ไม่สนนะวิ่งไปก่อนอยากจะรู้เผื่อมีตู้เซฟ2ตู้ผมเคยเจอตู้เซฟ2ตู้นะผมแต่ว่าไม่ใช่ข้างทางนะคือใน map แผนที่นะในภารกิจนะผมอ่ะไปออกดีฝ่านะผมทีนี้คงกลับได้โดยสวัสดิภาพแล้วนะครับผมเพราะว่าคงไม่เจอโจร2ทีอย่างแน่นอนก็กลับมาแล้วนะครับผมก็ขาย scrap ทองก่อนดีฝ่า scrap ทองของดีของเมืองนนท์โอเคเอ้ยสมุดเห็นแล้วนะอุ้ย 1,600 เลยเหรอก็ขายทันฟันนะผมไม่ได้เลยว่ะอ้าวกดขายไม่ได้อีกอ่ะโอ้โหเอ้ยไม่ได้อย่างงี้เด็กกดขายไม่ได้นะผมระเบิด6นี่ขายให้หมดนะผมไม่สนอาหารเอาไว้ก่อนเอาไว้กินนะผมอ่ะไปลุยกันต่อดีกว่านะก็หมดแล้วนะสำหรับ แผนที่นะผมไปลุยภารกิจของใครคนใดคนหนึ่งดีกว่าเพราะคืนอย่างนี้เนื้อเรื่องจะไม่เดินนะผมจะทำให้โดมินิกแล้วกันอยากไปตาย <laughs> เพราะว่าโดมินิกให้เราไปที่ dead zone เลยนะผมอ่ะมาเจอโจรก็เจอโจรมาเลยซอมบี้อะไรไม่สนทั้งนั้นอ่ะผมก็กลับเข้ามาแล้วนะครับพร้อมกับค้อนเทพเจ้าสายฟ้าทอนะตรงนี้โอเค เทพเจ้าสายฟ้า <laughs> ปืนหายให้มันได้อย่างนี้เลยบ้าที่สุดโอเคตกใจจัดๆเลยทีเดียวมาเล็งหัวซะหน่อยนี่นะ หัวขยุ้มไม่โดนวะไม่โดนวะยิงตูดก็ได้โอเค กะว่าจะยิงหัวเสย ไม่ได้เสยว่าโอเคอันนี้ต้องบูแล้วมั้งเฮ้ยเราโดนเหมือนกันนะเนี่ยโอเคโดนก็โดน <laughs> มีน้อง FC บอกว่าค้อนเทพเจ้าสายฟ้านี่ถ้าเราหยิบเรื่อยๆเราจะหยิบได้นะผมไหนลองดูหน่อยไปยังมีหนึ่งที ดูซิจะใช้ทั้งหมดกี่ทีนะผมดีเหมือนกันอยากจะรู้มานานแล้ว2ทีนี่โดนไป2ทีตีสตันนะผมไม่ยอมแพ้ลองดูเหมือนกัน3ที โดนไป3แล้วให้มันได้อย่างนี้สิเราจะหยิบได้จริงเหรอ4ทีโอเค อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะหยิบได้ไหมเราจะเป็นผู้คู่ควรไหม5ทีโอเค กูหมดเลือดแน่วันนี้ <laughs> โอเค5ทีแล้วนะ6ครั้งสตันเข้าไปอีก14ครั้ง <laughs> กูสงสัยไม่ได้ว่าต้องใช้พยาบาลแล้วต้องพันแผลซะหน่อยถ้าไม่พันแผลนี่สงสัยจะแย่ ไม่ได้แล้วว่าต้องกินอาหารกระป๋องซะหน่อยนะผมโอเคเพื่อเร่งเลือดนะแล้วก็เอาอีก นี่นะฟอร์มอยากรู้ไง <laughs> มันมีแค่นี้แหละผมจะหยิบสัก20ครั้งนะผมหรือว่าเราจะต้องเข้ามาเจอแล้วมาหยิบบ่อยๆวะก็มีสิทธิ์นะเป็นไปได้นะผมไม่ใช่ว่าเราหยิบบ่อยๆในครั้งเดียวแต่ว่าเราอาจจะต้องแบบว่าเข้ามาเจอมันบ่อยๆแล้วก็เข้ามาทีแล้วก็หยิบทีไป เอ้ยทีสุดท้ายแล้วนะครับผมจะครบ20แล้วมาเลย20ครั้ง ไม่ไหวนะผมก็ยังไม่ได้อยู่ดีว่ะ ให้มันได้อย่างนี้ดิ <laughs> พันแผลไปก่อนเจ็บจัดๆพันอีก มา อุ้ยพันมันเพิ่มทีละ30เนี่ยผมเพิ่งเคยใช้เป็นครั้งแรกเลยนะครับเพราะว่าไม่เจ็บปวดไง <laughs> เรียกว่าเล่นแบบไม่เจ็บปวดไงโอเค อยากจะรู้อีกลอง อ่ะทีสุดท้ายแล้วนะถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะผม ตามก็คือไม่ได้นะผมโอเค ลองให้แล้วนะถ้าทุกคนอยากรู้อะ <laughs> ลองให้แบบจัดๆเลยทีเดียว ไม่มีอะไรว่ะมีแค่ค้อนเทพเจ้าสายฟ้าว่ะดูตรงนู้นมีอะไรไหมผมก็วิ่งเผลอเลยมาทางนี้นะครับผม ทางนู้นก็รถเราไงใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะแต่เราโผล่มาทางนี้โอเคมา มีไหมมีไหมถ้าไม่มีอะไรก็กลับนะครับผมไม่กลับดิไปภารกิจต่อปะโถเอ้ยวิ่ง ไม่มีว่ะไม่มีอะไรเลยนอกจากกางเกงสีชมพูเท่านั้นปะออกกันดีฝ่านะผมก็กลับไปที่เดิมแหละโอเค <laughs> Dead Zone นะผม วันนี้ก็เรียกว่าไปเรื่อยเปื่อยเลยนะแต่ผมก็โผล่มายิงซอมบี้ทันทีเลยมาเป็นภารกิจแรกนะผมที่เราจะทำกันก็ใส่ล้อจริงๆด้วยนะครับเห็นล้ออยู่ตรงนั้นไปตรงนี้ก็ไม่ได้ไปโถตรงนั้นก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้บ้าบอที่สุด reload ไปก่อนนะผมมา เพราะรถมันยังวิ่งไม่ได้นะมันยังไม่มีล้อนะผมมาใส่ล้อกันหน่อย โอเค ใส่ล้อใส่ล้อนั่นไงโอ้โหแล้วฝ่าจะเสร็จ4ล้อเลยนะ ซีกนี้ด้วยซีกนี้ด้วย <laughs> ให้มันรู้กันไปนี่มันอะไรฟอร์ดมาแต่งโอเค <laughs> ใช่ฟอร์ดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เป็นรูเป็นสัญลักษณ์ดูดิ โอเคมาทางนี้ ใส่เข้าไป ให้รู้ถึงความเก่งเท่ของรถของเรา ผมสนใจอันนี้มากเลยที่อยู่ข้างใต้นี้นะครับผมมันก็คือน่าจะเป็นมอเตอร์ป่ะอ่ะมาทางนี้เอ้ย ผมเห็นซอมบี้แวบๆใช่ไหม ไม่ใช่นะผมคิดไปเองคิดไปเองที่นี่เราเคลียร์แล้วไงจะมีซอมบี้ไปได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> เป็นไปได้สินั่นไงอยู่แถวๆนั้นนะผมอ่ะมาต้องมาคุยอะไรในถังขยะอีก แสดงว่ามันยังขาดอะไรขาดน้ำมันหรือเปล่าเอ้ย ตรงนี้อ๋อตกใจอ๋อนี่ไงมีกล่องหลังต้องเยอะแยะเปิดระเบิดแน่ๆนี่ไงเห็นไหมนึกแล้วเชียวระเบิดแน่ๆนะผม นี่โดนโดนโดนจะจัดโกวันนี้ ตูมอีกไม่ตูมนะอันนี้โอเค เครื่องยนต์เหรอ เครื่องมึง <laughs> Supercharger โอเคมาใส่เข้าไปในนี้ ไม่ได้เลยว่ะมันต้องใส่ซะหน่อย supercharger เข้าไปนั่นแล้วก็กำจัดซอมบี้7ตัววิ่งมาอย่างไวเลยนะครับตัวนี้ เอ้ยตายไป reload reload โอ้โหโดนจนได้โอ้โหอุตส่าห์หลบแล้วหลบอีกเอ้ยมันตบอ้อมไม่นี่ไม่ได้ <laughs> อ้อมไม่ได้เอ้ย เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยอุตส่าห์เล่นไล่จับกันอยู่เอ้ยโดน มาอะไรตัวมาก มาไล่จับกันไล่จับกัน <laughs> โอเค มาใครกันแน่ที่จะอยู่รอดชิบหายแล้วโดนสตันเข้าไปมาทางนี้มาทางนี้เอ้ยยิงโดไม่โดนเลยโอ้โหเราวิ่งเร็วเกินไปไม่โดนมันนะผมมาตายไหมกูเนี่ยตายไหมโอเคหมากัดวิ่งหลบเลาะเข้าไปอุ้ยมันตบโดนอีกเหรอบ้าที่สุดเลยทีเดียวเอาทีนี้เสร็จเราแล้วสินะ <laughs> สิ่งนี้มีไหมไม่มีนะผมโอเคเหลือมึงตัวสุดท้ายแล้วสินะ7ตัวเนี่ยฮะมึงเป็น1ใน7ใช่ไหมโอเคเรียบร้อย มาทำอะไรต่ออะ เลือดแทบหมดเลย <laughs> ทำอะไรต่อเลือดแทบหมดเลยทีเดียวมายิงแม่บ้านก่อนดีกว่าหลอยแม่บ้านโอ้โหเสียงไม่น่าอภิรมย์พรหมพรเลยอุ้ยมาทางนี้อีกแล้วเหรอเจอหมีอีกแล้วสิเนี่ย โอ้ไม่ใช่หมีไม่ใช่หมีไม่ใช่หมีแต่เป็น โอ้ยมันหลบมันหลบผมก็นึกว่ามันจะจุกไปทางนั้นมันไม่จุกไปทางนั้นว่ะ มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยทีเดียวการเคลื่อนไหวของซอมบี้มาทางนี้ เฮ้ยเสียงแมงมุมชิบหายแล้ว เลือดไม่มี <laughs> ไม่ได้เลยต้องวิ่งกลับเราต้องมีเลือดก่อนนะแล้วก็ ใช้อะไรดีใช้นี่ไปก่อนนะผมแล้วก็ต้องพันแผลด้วยถ้าไม่พันแผลนี่สงสัยจะแย่นะผม พันแผลไม่ได้โอเคเรามีเยอะต้องใช้ซะหน่อยอุตส่าห์ได้มานะผม มันอยู่ตรงไหนวะเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนทันที ต้องหลอกล่อมัน อย่าให้มันเห็นเราแล้ววะ เฮ้ยตัวนี้ นี่ไงยิงให้มันเห็นเรา <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่เห็นเรานี่นะเอาสิ กระโดดสิกระโดดสิอันแน่โดนอยู่ดีปะโถเอ้ยไปวิ่งอ้อมทำไมตรงนั้นติดต้นไม้เอ้ยติดต้นไม้ เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนนี่โอเคเรียบร้อยตัวนี้ไม่อึดเท่าไหร่นะปกติแม่งโคตรอึดเลยทีเดียวมาทางนี้ลงกระเช้าเหรอ ลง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  โอ้โหดูดิมันไม่ให้เราก้าวข้ามด้วยแต่มันให้เรากดปุ่มตรงนั้นโอเค แม่งแล้วก็ลงมาได้ยังไงมึงไม่ก้าวข้ามเนี่ย ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ไม่โดนว่ะ มันอยู่ข้างบนแล้วไงมันก็เลยไม่โดน โอเคเรียบร้อย โอ้ยด็อกเตอร์ได้ยินเสียงระเบิดเหรอ มาทางนี้ ไอตัวนี้ยังไม่เห็นเรา <laughs> ขอหล่อยหน่อยแล้วกันไม่เห็นนะไม่เห็นใช่ไหมต้องเห็นมั้ยเหรอไม่ได้ นี่นะไม่อยากให้แกเห็นเลยจริงๆมา reload อันนี้ แล้วก็อุ๊ย ทำไมเป็นตู้แปลกๆอย่างเงี้ยโอ้โหนี่มันตั้งใจวางกับดักเราชัดๆเคลียร์ไหมเคลียร์เข้าไปในท่อเนี่ยเหรอเข้าไปทำไมในท่อเนี่ย <laughs> บ้าเขาไม่ได้ให้เข้าท่อเฮ้ยเดินมาอ้อมท่อนี่โอ้ย ไม่บึ้มว่ะโอเคฝ่าจะบึ้มอ๋อมีกับดักตรงกลางด้วย หลอกลวงจัดๆอ่ะ ไฟ ต้องมีไฟด้วยเหรอ <laughs> โอเคกลับดีกลับดี ตะกี้เราวิ่งอ้อมท่อมาทางนี้โอเควิ่งกลับไปที่เดิม ผมว่าต้องสปอนจัดๆมีไหมมีปอนไหมไม่มีนะผมมาทางนี้มาทางนี้ น้ำมัน ต้องเติมน้ำมันก่อนใช่ไหมไม่ต้องว่ะขึ้นไปข้างบนนะผม โอเคกลับไปที่เดิม ผมว่าเดี๋ยวต้องมาเอาน้ำมันนี่ผมเห็น น้ำมันไงแวบๆตรงนี้ทะลุนี้เลยเอ้า ลืมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มาทางนี้ดิอ้อมทางนี้โอเค มันจะวิ่งง่ายกว่าตรงนั้นนะตรงนั้นวิ่งยากกว่า มาทางนี้มาทางนี้ สปอนไหมไม่ปอนว่ะโอเคไม่ปอนยิ่งง่ายนะผมเข้าไปที่โรงรถทันที มาทางนี้มาทางนี้ เฮ้ยเสียง โอ้ย ไหนบอกไม่ปอนไง ติดกูติด ต้องอัดอย่างเดียวโอ้ย reload กระสุนอีก บ้าที่สุด ไอ้บ้านี่วิ่งตามผมมานะแสดงว่าต้องมีอีกแน่ๆเลยซอมบี้มีไหม ไม่มีนะผมโอเค ติดข้างบนนี้ใช่ไหม ติดสิติดสิ โอ้ต้องมีไฟข้างบนด้วยอ่ะบ้าบอที่สุดโอเคเสร็จแล้วนะครับ cutscene ในที่สุดรถคันนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับผมวิ ล้อเหลี่ยมโคตรเท่ โอเค เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมโดมินิกก็คงต้องไปแล้วนะครับผม <laughs> แล้วพบกันใหม่เจ้าเพื่อนรัก Let's go เฮ้ยมันเอารถให้เราเลยเนี่ย โคตรเท่ อ๋อมันทำรถให้เรานี่เองโอ้โหผมก็นึกว่ามันจะเอาไปใช้เองนะผมอ้าวลองดูก่อนตายซอมบี้แล้วเราก็ขับชนตาม step กระโดดไปเลยโอเค อ๋อเอารถมาเป็นแถมโคตรเท่จริงๆ โอ้โหสุดยอดฝีมือเลยว่ะเพื่อนเรา นี่ให้รถเราเลยเนี่ย สุดจัดสุดจัดหรือว่าให้เราลองเฉยๆวะ อาจมีประเด็นอาจมีประเด็นอาจจะให้เราลองเฉยๆไม่ได้ต้องติดข้างหน้าหน่อย <laughs> เอาไว้แบบว่าชนซอมบี้ชนซอมบี้ โอเค หนี โคตรเท่เลยทีเดียวว้า <laughs> ไปดีฝ่านะครับผมนี่รถใหม่โคตรเท่โคตรเท่ น้ำมันก็หมดอีกแล้วนะครับผมก็ไม่มีน้ำมันแล้วผมก็ใช้น้ำมันตัวเองดิโถ่เอ้ยน้ำมันเยอะแยะที่เกียจดูโฆษณานะผมโอเค15ไม่พอเอาไป30เลย <laughs> กลับกันดีฝ่า แทรน มาดูกันดีฝ่านะครับว่าเราได้รถใหม่เปล่าไม่ได้รถใหม่เห็นไหมบอกแล้วมันให้เราลองเฉยๆปะโถ เอ้ยให้มันได้อย่างงี้สิโอ้ได้รถใหม่เหรอ แล้วรถยังอยู่มันอยู่ที่โดมินิกก็ป่ะ เราต้องไปรับเฟสมันอยู่แล้วโอเค มันอยู่ในโรงรถมันไหมผมอยากรู้เหลือเกินแต่รถแม่งโคตรเท่เลยทีเดียว เห็นแล้วประทับใจอ่ะ <laughs> อ่ะแวะขายของก่อนดีกว่าเอ้ยไม่มีอะไรนี่หว่าของไม่มีนะครับนอกจากเลด X อันเดียวนะผมไม่ขายดีกว่าโอเคไปหาโดมินิกกัน อยู่ไกลนี่ไงโอ้โหรถโคตรเท่ อาจจะให้เราก็ได้ Goodbye thank you goodbye goodbye เหมือนกันรถคันนี้ <laughs> โอเค quest ของโดมินิกก็หมดลงไปแล้วนะครับผมบ้าที่สุดเลยทีเดียวไป ก็พอแค่นี้ดีกว่าสำหรับวันนี้นะเอาสั้นๆก่อนละกันผมไม่ค่อยมีเวลานะผมก็ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนนะก็อย่าลืมดูกันนะครับ The Walking Zombie นะครับผม2นะก็ใกล้จะจบลงเต็มทีแล้วนะผมดูจาก เนื้อเรื่องและเรื่องราวแล้วนะครับใกล้จะถึงจุดพีคแล้วก็ใกล้จะตัดใกล้จะจบแล้วตัดจบอะไรแล้ว <laughs> อ่ะพอจริงแล้วนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ปาละไฟ